สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ ชาแนล นะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเก็บเลเวล1ถึง70ที่แบบว่าง่ายๆ easy easy เลย โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย สำหรับคนที่เพิ่งสร้างตัวใหม่เลยนะครับผมสร้างมาตอนแรกเลยก็เป็นโนวิด เข้าไปตีใน training ตามปกติเลยครับผม แล้วก็เก็บไม้ข้างในนั้นนะครับผมแนะนำว่าเก็บไม้ข้างในนั้นให้เยอะที่สุดถ้าใครเป็น archer เนี่ยหรือถ้าใครต้องการจะเปลี่ยนพ่อค้าหรืออะไรพวกนี้ก็ตีเก็บของนั้นแล้วก็ขายเงิน ขายของเก็บเป็นเงินน่ะให้อยู่ใน training น่ะ ทำ quest ทำอะไรให้หมดขายของออกมาถ้าเป็นพ่อค้าก็พกเงินติดตัวมาสัก1,000 2,000ไม่งั้นจะเปลี่ยนพ่อค้าไม่ได้นะครับหรือถ้าเป็นนักธนูเนี่ย ก็ต้องเก็บไม้ออกมาเยอะๆ ก็หาดูเอาได้เลยครับผมว่าไม้แต่ละอันมันมีค่ากี่แต้มกี่แต้ม เป็นอาชีพไหนก็ตามสบายเลยครับอย่างโจรก็เดินออกมาได้เพียวๆเลยไปตีเห็ดข้างนอกเอา โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าพอออกมาถึงเนี่ย ผมไปเก็บที่ไหน พอเราเปลี่ยนเป็น archer เรียบร้อยแล้วเราก็เข้ามาที่นี่เลยครับผม เดินออกซ้ายมานิดนึง เราก็เข้ามาในถ้ำนี้ เข้ามายิงในถ้ำนี้ จนสักเลเวลประมาณ27 28ก็ได้ครับ เดินเนี่ยยิงซอมบี้ไปเรื่อยๆครับผม ยิงพวกซอมบี้พวกนี้ครับผม ตอนเข้ามาอย่าลืมซื้อลูกธนูนะครับผม ซึ่งอย่างที่ผมบอกอ่ะใน training ที่เราไปตีอ่ะเราก็เก็บของเอาไว้ให้เยอะๆแล้วก็ขายของเก็บเป็นเงินเอาไว้ออกมาเนี่ยพกเงินออกมาสัก1,000 2,000นะครับผม ไม่ต้องรีบออกมากัน อย่างไวเวอร์ แล้วก็ซื้อลูกธนูเงินเนี่ยข้างหน้าถ้ำเนี่ยมา สัก300ลูกก็ได้ครับผมลูกก็3 บาทเอง ซื้อมาแล้วก็มาเดินยิงในนี้ครับผม แล้วก็ skill ที่แนะนำให้อัพเลยนะ ท่านี้อัพเอาไว้แค่ทางผ่านพอครับอัพไว้3พอเลยนะครับผมแล้วก็มาอัพท่านี้ให้เต็ม10เลยครับผม พอท่านี้เต็ม10เสร็จปุ๊บ double ต่อเลยครับผม แต่ตอนที่ผมเล่นเนี่ยท่านี้ยังไม่ถึง10นะ ท่ายิงไกลอ่ะ ผมอัพเอาประมาณ6หรือ7ไม่รู้อ่ะแล้วผมเอา double ก่อน โอเค พอเราได้ท่ายิงไกลเยอะๆแล้วเนี่ยอยู่ที่นี่นะครับผมจนได้ท่ายิงไกลจนเกือบเต็มก็ได้ครับ6หรือ7ก็ได้ แล้วเราก็เปลี่ยนที่ ผมให้อยู่ที่นี่ประมาณสักเลเวล25แล้วกัน25ถึง30อ่ะอยู่ที่นี่ครับยิงงูเขียวไป ยิงซอมบี้ไปยิงโปโปลิงไปครับผม ยิงไหวอยู่แล้วครับเราได้เลสจาก training ออกมาตั้งเยอะตั้งแยะเราอยู่ที่นี่สบายๆไหวอยู่แล้ว โอเคก็อย่างที่ผมบอก20ถึง30แล้วกันอยู่ในช่วงนี้ ถ้าใครรีบก็รีบไปครับผม25 26 27 28โอเค พอเสร็จจากตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเราก็ ไปอีกที่หนึ่งครับมอล็อกครับผม ให้เราไปที่มอล็อกเลยครับผม เก็บง่ายๆไม่ยากครับผม พอเรา warp มาที่มอล็อกเราก็เดินลงล่างเลยครับผม เดินลงไป เราจะได้วิงเลสอะไรพวกนี้มาจากใน training เยอะแยะเลยครับผม ถ้าคนที่เดิน quest ข้างในนะครับผม แต่ถ้าคนที่สายรีบบางคนก็ไม่ต้องการนะเขาก็รีบออกมา แต่ถ้าอย่างที่ผมแนะนำสำหรับคนที่แบบเพิ่งเล่นหรือยังไม่รู้หรืออะไรอย่างเงี้ยให้ทำ quest ด้วยครับผม มันง่ายๆเองครับผม ให้ตีกระต่าย ให้ตีกบ อะไรอย่างเงี้ย ให้ตีปิกกี้อย่างเงี้ยครับ โอเค เราก็มาถึง map นี้แล้ว พอมาถึง map นี้เนี่ย อย่างที่ผมบอกคุณจะมาสัก20 25ถึง30อ่ะเนี่ยมาถึงคุณยิงตัวนี้ก่อนเลยครับ ไอหมูก้าเนี่ยครับผม ที่นี่ใช้ลูกธนูไฟนะครับผมเนี่ย ซื้อลูกธนูไฟแล้วก็จัดเลยครับ ยิงเจ้าพวกนี้ครับผม ช่วงแรกเนี่ย คุณต้องยิงเฉพาะมูก้าก่อนนะครับเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวกระบองเพชรเนี่ยครับผม พอยิงกระบองเพชรเสร็จ แล้วพอเรามี double สัก level 2 level 3อะไรขึ้นไปเนี่ย เราก็เริ่ม double แล้วก็ยิงพวกงูแดง แต่ว่าที่ผมบอกว่าให้ up ยิงไกลมาก่อนเนี่ย เราสามารถนี่ครับเนี่ยเราอยู่ข้างล่างเขาเนี่ย เราก็ยิงแม่งขึ้นไปข้างบนเลยครับผมเนี่ย ยิงขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ ถ้าคนที่ up ยิงไกลมาเนี่ยจะทำได้เห็นไหมครับ เราก็ จะยิงพวกตัวเก่งๆได้อย่างพวกโฮสไอ้พวกหนอนดินเนี่ยครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย เราจะสามารถยิงขึ้นไปได้ครับผม โอเค มันก็จะทำให้เราเก็บเลเวลได้ไวขึ้น พอเราเลเวลเยอะขึ้นแล้วเนี่ย อยู่ที่นี่นี่โหสัก40เลยครับผม40 50ก็ยังได้ครับผม แต่สำหรับคนที่อยากจะได้ความ hardcore กว่านี้ จริงๆอยู่ที่นี่ได้นานอยู่นะครับผม งูแดงเนี่ยได้ job เยอะ แล้วก็ไอ้งูดินเนี่ย ไอ้โฮสเนี่ย ก็ได้ EXP พอสมควรอยู่ครับ เยอะอยู่ครับ ตัวละ500กว่าเลย โอเคสำหรับคนที่ต้องการอยากจะเพิ่มระดับขึ้นไปอีก ก็ให้ออกขวาไป2 map ครับผม แต่อยู่ที่นี่ผมว่าดีนะครับ เพราะว่ารวย รวยยังไงเหรอ ไอตัวเนี้ยมันก็ drop พวกหอกครับผม เป็นดาบอะแหละ แล้วก็ไอโฮสนี่ก็ drop ดาบนะ เนี่ย ไอตัวหนอนเนี่ย มันจะ drop ดาบโนวิดอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ อันตั้ง 2-3 หมื่นเลยครับผม เวลาไปขายร้านอ่ะ โอเค เนี่ยมูก้าตัวนี้นะครับเน้นก่อนช่วงแรก โอเคพอเราสักประมาณเลเวล40แล้วกัน40กว่า40แล้วก็ไป ออกขวาไป2 map ครับผม ก็จะไป map Sandman map นี้ Sandman น้อยครับผม มันไม่ค่อยระทึกใจแล้วเท่าไหร่ อย่าลืมนะครับต้องใช้ลูกธนูไฟนะครับผมนี่ มีตัวพระก็เอามายืนไว้ข้างหน้า warp เนี่ยครับ map นี้เนี่ยก็จะมีพวก host มีมูก้าเห็นนะครับมี host มีมูก้า ค่อนข้างเยอะเลยครับผม เนี่ยแล้วก็มีเจ้าตัวนี้ครับ Sandman มูก้าได้281 host ได้อยู่500กว่า ส่วน Sandman เนี่ยได้800กว่าเลยนะครับ แล้วก็ job เนี่ยจะได้เยอะกว่า host นะครับซึ่งอยู่ที่ Sandman เนี่ย ก็สบายๆเลยครับ อยู่ได้ถึง50กว่า60เลยอ่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า คุณต้องการความท้าทายมากกว่านี้เนี่ย ก็มีอีก map หนึ่งครับผม จริงๆที่นี่อยู่ได้จน job ตันเลยนะครับผมแต่แล้วแต่คนครับบางคนก็ อยากอีกแบบหนึ่ง โอเค มันก็มีวิธีอยู่ครับสำหรับนักธนูเนี่ยเราก็ ไปที่มอลล็อกเหมือนเดิมครับผม แล้วทำไมผมไม่ save ไว้นั่นวะเนี่ย ไปที่มอลล็อก ruin นะครับผม มอลล็อกมันจะมีสองฝั่งเราไปฝั่งซ้ายมอลล็อกครับมันจะเป็นมอลล็อกเหมือนกัน เดี๋ยวดูมันจะมีที่ warp เดี๋ยวผมบอกให้ปั๊บกด teleport ขึ้นมา นี่ครับผมเห็นป่ะเนี่ยมันมีสองอันเนี่ย เราไปอันล่าง พอมาที่นี่เสร็จแนะนำให้พกลูกธนูเงินมาครับผม ขอเวลาเอาของแป๊บหนึ่งนะครับผม ไป แล้วก็ขึ้นไปที่ซ้ายบนสุดครับเป็นพีระมิด เราจะขึ้นไปยิงที่พีระมิดชั้น3นะครับผม ว้าไปครับอยู่ซ้ายบนครับทางเข้า cash shop แม่งบังครับนี่ ทางเข้าอยู่ซ้ายบน ที่นี่จริงๆถ้าใครต้องการข้ามขั้นไม่จำเป็นต้องไปแซนแมนก็ได้นะครับคุณมียิงไกล10เมื่อไหร่อ่ะ ยิงไกล10เนี่ยมาได้เลยครับผม แต่ตอนทางขึ้นเนี่ยก็ต้องใช้เทคนิคนะครับใช้ฝีมือตัวเองหน่อยนะครับ วิ่งเลยครับจะวิ่งก็ได้ วิ่งแล้วก็ วิ่งขึ้นไปกันให้ได้ครับผม ถ้าขึ้นไปได้แล้วคุณก็จะพบทางสว่างครับผม นี่ครับ วิ่งขึ้นไป นี่สวรรค์ของนักธนูครับผม ที่นี่เลยครับผม ถามว่าพอมาที่นี่เสร็จแล้วเขาทำยังไงกันนะนี่ไง อย่างที่ผมบอกให้อัพยิงไกลมาไม่ต้องถึงเต็มก็ได้แต่ถ้าเต็มมาจะดีครับ เนี่ยก็ยิงแม่งข้ามฟากเลยครับผมเห็นนะ เนี่ยครับเขาจะมายิงข้ามฟากกันเห็นปะ แล้วเลเวลคุณก็จะกระฉูดเลยครับผมจะพุ่งกระฉูดเลย อยู่ชั้นนี้ได้โอ้โหบอกเลย70ยังได้เลยครับผมขึ้นดีครับสำหรับคนที่ยิงคนเดียวไม่ได้แชร์ไม่ได้ดูดให้ใคร แล้วก็ขยะที่นี่แพงด้วยครับ ใช้ได้เลยครับ เนี่ยยิงข้ามฝั่งเอาครับผม ที่เขาขึ้นมายิงที่นี่กันอย่างที่ผมบอก ทางลัดครับ เรามีแค่ skill ยิงไกลครับแล้วก็ยิงไปครับผม เนี่ยครับยิงข้ามไป อยู่ที่นี่ได้จนถึง70อ่ะ ถ้าแบบว่าคุณคิดว่ามันขึ้นช้าแต่ผมคิดว่ามันไม่ช้านะกดคูณกดอะไรเนี่ยยังไงก็พุ่งกระฉูดครับผม ผมอยู่ที่นี่ยันผมกะว่าจะอยู่ที่นี่ยัน80เลยอ่ะเพราะว่ามันรวยก็ด้วยครับผม โอเคถ้าเราพอมี skill เยอะๆแล้วเลเวลเยอะๆขึ้นมาแล้วเนี่ยเราขึ้นไปชั้น4เลยก็ได้ครับผม นี่ชั้น4ก็จะมีหมาดำ เยอะหน่อย ส่วนชั้นเนี้ยความพิเศษของมันที่ผมแนะนำเลยนะ เพราะว่ามันมียาให้เราครับ หมาดำเนี่ยมันจะพกยามาให้เราเสมอ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ได้ EXP เยอะครับ อย่างไอซิสเมื่อกี้ดูดิ เนี่ยตัวนี้ EXP 1001 เห็นไหมครับ มันจะมากกว่ามอมมี่ครับผม เดี๋ยวดูว่าเต็มๆถ้าแบบไม่มีคนยิงจะได้เท่าไหร่ จริงๆผมจำได้ว่าไอซิสมัน EXP 5,000 กว่านะ อ๋อไม่ได้กดคูณ ใช่ อันนี้แบบไม่กดคูณนะครับผม 3,800 ครับ EXP ไอซิสเนี่ย EXP เยอะมากครับผม ที่อยู่ชั้นนี้ได้ยาวก็เพราะเจ้าตัวนี้แหละครับผม แล้วก็ของมันดีด้วยนะครับ เนี่ย แล้วก็มอมมี่ครับ มอมมี่ก็ EXP จะอยู่ประมาณ 824 ไอซิสจะอยู่ 3,800 ถ้ากดคูณเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมัน 5,000 กว่าเลยนะ เห็นไหมครับ แล้วก็ ไม่ต้องพกยามาก็ได้ครับ เนี่ย มีตัวพกยาให้เราครับ เห็นไหมครับ หมาดำมันจะ drop Monster Feed ครับผม แล้วก็ อีกอันหนึ่งอ่ะคล้ายๆกันที่เป็นอาหารสัตว์เลี้ยงอ่ะ สามารถปั๊มเป็นเลือดได้นะครับผม โอเค ก็อยู่ที่เนี่ยยัน 80 เลย เอาจริงๆเลย อยู่ได้ครับผม ยังขึ้นดีอยู่ โอเคครับสำหรับแนวทางการเก็บเลเวล แบบผมนะครับผม The Ngor Channel ก็ประมาณนี้เลยครับผม โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ The Ngor Channel ชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนครับผม บ๊ายบาย